Sorry ass D J.
สวัสดีครับผมทุกคนทุกท่านที่มาดูช่องนี้กันด้วย ตอนนี้เราอยู่กับรายการเดินเล่นกับ Ponlee และ Gunnzo นะครับผมซึ่งณวันนี้เรามาเที่ยวที่ริมน้ำตาปีของจังหวัดสุราษฎร์ธานีครับผมซึ่งจะเป็นการจัดงานมหาสงกรานต์นะครับผมที่จัดขึ้นในวันที่ สิบสาม เมษายน แต่วันนี้เป็นวันที่ สิบสอง นะครับซึ่งมึงไม่ต้องเสือกเยี่ยพวกที่อยู่ในกล้องว่าวันนี้เป็นวันที่ สิบสอง
อ่าจริงใช่ใช่ใช่
ไปไปดีกว่า
นะครับ นี่มีอะไรน่าเที่ยวคุณ Ponlee
ก็จะจะบอกว่าณงานที่นี่ก็คือมีหน้าเที่ยวอย่างเดียวก็คือกินนะครับผม กินกับซื้อของกับซื้อเสื้อผ้านี่คือสิ่งสำคัญที่จะมีอยู่ในงาน
อ่า
แบบนี้ทั่วไป ซึ่งเป็น <coughs> สิ่งที่เราจะพบได้และ และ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 ช่างแม่งไป
เอ่อนะครับ ก็ จะสังเกตว่าทางนู้นนะครับก็จะมีเสื้อผ้าขายนะครับ เป็นตลาดนัดเหมือนถนนคนเดินทั่วไปนะครับเขาก็จะมาขายกัน แล้วก็เอ่อทางฝั่งนี้นะครับ ฝั่งนู้นครับฝั่งนู้นกล้องครับกล้องนู่นครับนู่นครับอ่านั่นแหละครับ ก็จะมีของกินนะครับ เยอะแยะมากมายนะครับ โดยที่เราไปแลกเหรียญเบี้ยนะครับ เพื่อที่จะ ซื้อของกิน
สิงยังไว้
ไอ้เหี้ยเรือ ที่จะซื้อของกินกันนะครับ ซึ่งบูธน่าสนใจก็จะมีอย่างเช่นบูธของสาวช่างนะครับ ซึ่งเป็นบูธของวิทยาลัยสารพัดช่างสุราษฎร์ธานีนะครับซึ่งก็จะมีแผนกต่างๆ เอาของที่เป็น signature ของตัวเองมาขายนะครับ อย่างเช่นแผนกผ้าก็จะมี ชุดมัดย้อมนะครับ มีเอ่อเสื้อหมานะครับมัดย้อมที่ตัดขายนะครับ ส่วน
ซึ่งซึ่งที่สำคัญที่สุดนะในงานที่นี่ก็คือสิ่งที่ผู้ชายทุกคนต้องการมากที่สุดก็คือผู้หญิงสวยๆทั้งนั้น
อ่าจริงครับ
เพราะว่าเป็นมันคือสิ่งสำคัญที่สุดที่ขาดไม่ได้ในงานแบบนี้นะผมมันคือเหมือนเอ่อ อารมณ์เหมือนวัฏจักรครับผมขาดสิ่งใดสิ่งหนึ่งจะไม่สามารถไปต่อได้ ซึ่งผู้ชายส่วนใหญ่ที่มาที่นี่จะเป็นผู้ชายที่เดินมาเป็นกลุ่มหรือว่าเป็นเดี่ยวเป็นคู่นะผมส่วนใหญ่ก็จะเป็นคู่นะผมอยากจะกำหมัดหัวพวกนี้มากเลยนะครับผมเพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวตามพวกเราไปดูในงานกันต่อครับไปครับเชิญ ครับ ไม่เห็นว่ะน้องชายสุดที่รักของพี่
น้องชายสุดที่รักไม่ได้เจอนานแล้ว
โอ้ยเป็นไงบ้าง ไม่ได้เจอนานมัน
ก็ ไม่อยู่สอทอก็โอเคนี่อยู่เทคนิคใช่ไหม
อยู่สาพันช่าง
ใช่หรอ
ใช่
เราเห็นแบบดังมากเลยเฟซ
โอ้ยไม่ไม่ดังขนาดนั้น
จะเป็น caster หรือยัง
ยังยังไม่เป็น
วางแผนว่าวางแผนว่าจะเป็น
ก็ก็อยากเป็นนั่นแหละแต่ว่าไม่ใช่แนว caster แบบไอ้คนทั่วไปแบบต้องแนวคนตีนคนตีนแบบมีมอะไรแบบนี้
มันก็ต้องดีมันต้องเอกลักษณ์
เออขายอะไรมั่งเนี่ยเราอ่ะ
ก็มีข้าวหลามใช่ไหมอันนี้เป็นข้าวหลามดำอันนี้เป็นแบบข้าวหลามสีขาวแล้วก็นี่เป็นขนมสับ
อ๋อขนมสาคู
ถ้าแบบเออก็ไปลองกินดูหน่อยไหม
ขายครับโปรโมทโปรโมท
ชุดนึง
โปรโมทก็ได้นะแต่ไม่มีตังค์เลยตอนเนี้ย <laughs> ไม่ได้เลย
โอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไร เอาอย่างน้อยก็ช่วยโปรโมทก็โอเคอะ
เนี่ยผมรุ่นน้องของผมเองครับผม
ครับสวัสดีครับ
นะครับว่าจบจากไอ้ <coughs> ทหนึ่งเหมือนกันเลย
ใช่ครับโอ้ช่วงพอหนึ่งพี่พลนี่ตัวตึงมาก
นะครับผม
ตึงสุดแบบว่าเป็นมีมในโรงเรียนเลย
แน่นอน <laughs> ที่ตึงไม่ธรรมดาตึงพุงนี่
ฉายา Ponlee นี่คือไม่ได้มาเล่น
ใช่ได้ไม่ได้มาเล่นๆแหละเพราะเพื่อนเขาเรียกว่าก่อ Ponlee จุ๊บเป็ด
ๆหมดสปั๊บ แต่ Ponlee จุ๊บเป็ดนี่คือได้มายังไงครับ
ไม่รู้เพื่อนเพื่อนก็ตั้งให้เหมือนกันแหละ
เล่าเข้าไปเล่าเข้าไป
Ponlee จุ๊บเป็ดเนี่ย พี่ก็ไม่เข้าใจว่าตั้งมาทำไม
ก็คือแบบที่โรงเรียนทอหนึ่งก็ขายก๋วยเตี๋ยวเป็ดอย่างนี้
เออ
อ่าแล้วกินเข้ามาปกติคนปกติเขาจะเคี้ยวอันนี้ตักขึ้นมาแล้วก็จุ๊บไง
เออจุ๊บเออเลียเลย
เป็น Ponlee จุ๊บเป็ดอ๋ออันนี้ไม่เกี่ยวพูดเล่นพูดเล่น
จุ๊บเป็ดเลียเป็ดอะ
ไม่ได้เลย
อะใครออกมาอย่างเนี้ยหรอ
ก็เรื่อยๆเรื่อยๆขายเรื่อยๆก็ขายได้บ้าง
เรื่อยๆพี่เมื่อวานพี่ก็มาแล้วแหละแต่พี่ไม่ได้เดินมาตรงนี้พี่อยู่ทางนู้น
อ๋อเมื่อวานมาเหรอไม่เห็นเลย
มามามา เมื่อวานพี่ใส่เสื้อดำใส่กระเป๋าเดินกระเป๋านี่แหละแล้วก็เดิน
เห็นแล้วเห็นแล้วที่ลงรูปในเฟซวัยรุ่นเทศบาล
เออ เดี๋ยววันนี้ลงเพื่อนี่
จะถ่ายโอ้ยงานดีงานดี
รีวิวว่าเขาอ่ะ
เย้
ซื้อซื้อเองพีเอง
เสียตังค์เสียตังค์แถมต้อง
ซื้อเองพีเองเสียตังค์เองแต่ต้องรีวิวให้ด้วย
ทางไม้บางไอ้เหี้ย
ดีไหม
ดีดีดีถือว่าเป็นลูกค้าที่ดี
ใช่แต่ว่าเป็นลูกค้าดีไอ้ทำงานช่วยช่วยเขาไงเราอุดหนุนเขาอ่ะเราก็ต้อง
อ่าอันนี้คืออันนี้คือช่อง
เอ่อเดินเล่นกับ Ponlee กับ Gunnzo
อี พี เท่าไหร่แล้ว
อี พี ศูนย์
อี พี ศูนย์ นี่ต้องโปรโมท
เฮ้ยมันต้องโปรโมทก็ได้อันนี้เอาลงไปเลย
อ๋อโอเค เรียกว่าแบบทำทำทำช่องแล้วอะไรอย่างนี้ เพื่อขอดังไงขอดังไง
ยัง
เราเล่นเราเล่น
บอกได้ไม่เป็นไรหรอก คัด